ใช่ค่ะ การกลับมาของ
โอเค
Voice ในปีนี้
การมาของ The Voice ไง
ก็ปีนี้ The Voice กลับมาเริ่มต้นศักราชใหม่เนาะหลังจากที่เราผ่านมาแล้วเมื่อ สิบ ปีที่แล้วดูเหมือนเก่าเลย
อุ้ย
เราก็อยู่มานานไหม
หันมาทางนี้ นี่แรก
ซีซั่นแรก ซีซั่น
โอ้
ตั้งแต่
แรก
โห
ซีซั่นแรกเอ่อพอปีนี้เนี่ยเรากลับมาในศักราชใหม่เนี่ยเรามองถึงว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แต่วันนี้ตกใจมากคือกระแสตอบรับรายการดีมาก ขออภัยด้วยนะคะ บางคนที่แบบว่าเข้ามาต่อคิวแล้วไม่ได้ เดี๋ยวทางเราจะหาทางวิธีดูว่าจะปรับวิธีการยังไงได้บ้างในการออดิชั่นนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยอยากให้รอติดตามเลย เพราะว่าเชื่อแน่ ๆ ว่าคนที่เข้าแข่งขันมาตอนนี้มากันเยอะมาก แล้วเป็นรุ่นใหม่ ๆ จะมีเสียงใหม่ ๆ
ครับ
แต่พวกเรายังอยู่เนาะ
ยังอยู่ยังอยู่เด็กเก่ายังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ติดตามชมนะคะออออากาศประมาณเดือนเอ่อเดือนอะไรนะ <laughs> รอเล่นค่ะ เดือนกันยาค่ะนะคะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะคุณถามน้องๆต่อไหม
ได้อยากรู้ว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการไปตระเวนหาน้องๆตามแต่ละภาคด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะแต่ละภาค
ค่ะใช่ค่ะ อุ้ยตอนนี้กระแสตอบรับเราเริ่มที่แรกที่เชียงใหม่
ค่ะ
นะคะ ก็มีคนมาสมัครในวันแรกเนี่ยห้างแตกนะคะ แล้วก็มีคนประมาณเกือบ สองพัน นะคะ แล้วเราก็ไปที่โคราช ไปเออไปที่หาดใหญ่ก่อน แล้วก็ไปที่โคราช โคราชก็เยอะก็เกือบ สองพัน ตอนนี้จำนวนแล้วประมาณเกือบ ห้าพัน กว่า
อืม
ซึ่งถ้าว่าในกรุงเทพเนี่ยถ้ารวมๆแล้วเนี่ยก็น่าจะจบเกือบหมื่น ซึ่งเป็นรายการที่แบบว่ากระแสตอบรับดีจริงๆ ซึ่งดีใจมากนะคะ ดีใจจริงๆที่แบบทุกคนยังแบบให้การต้อนรับรายการเรานะคะ ประมาณนี้
แล้วว่าเจอน้องๆแล้วเป็นไงบ้างคะแบบแต่ละคนโอ้โหหลายๆคนก็กลับมาอีกในหลาย
ใช่ใช่ตอนปีนี้จริงๆแต่ว่าในแค่ตั้งแต่ปี สอง ปีที่แล้วเนาะเรามี The Voice All Star เราก็มีที่ว่าเด็กๆได้กลับมาแข่งขันกันนะคะ แล้วก็แต่ปีนี้จะมีเด็กใหม่ๆเข้ามา ซึ่งแอบฟังดูแล้วเลือกยากมาก เพราะว่าแต่ละคนปล่อยของกันแบบสุดๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีพลังเหมือนกับได้ฝึกซ้อมอะค่ะ เพราะตอนนี้เราไม่ได้มีการเปิดออดิชั่นมาเนี่ย แล้วรวมๆแล้วก่อนจากที่เป็นตอนโควิดเนาะก็สี่ปีนะคะ แล้วตอนที่แบบเปิดออดิชั่นแบบนี้ไม่มีมาตั้งหกปีได้ค่ะ หกถึงเจ็ด ปีนะคะและนี่เป็นครั้งแรกที่เรากลับมาเปิดออดิชั่นแบบ on ground จริงๆ เพราะอยากเจอตัวจริงมากกว่าที่จะเป็นออนไลน์
อืม
แล้วก็เอาจริงๆบอกเลยว่าไม่ได้ expect ว่าคนจะเยอะขนาดนี้ จริงๆเลยค่ะ แต่ดีว่าผลตอบกระแสตอบรับดีมากๆจริงๆ
ๆอ่ะถามรุ่นพี่บ้างดีกว่าค่ะเรียวเลยค่ะรุ่นพี่หาเป็นไงบ้างเห็น
ครับผม
มีซีซั่นหนึ่ง
น้องๆแต่ละคนโห
ก็บอกว่าเป็นเป็นปีเราไม่มีเป็นตู้แบบนี้ นี่เป็นแบบมิติใหม่นะสำหรับที่แบบเออทุกคนได้เข้าตู้แล้วก็ทุกคนน่าจะ
ปีไข่ใหม่
ลดความตื่นเต้นนะผมว่า เพราะว่าพอมันอยู่กับตัวเองเราต้องทำ manage เวลาให้ดีที่สุดแต่ว่าตกใจมากที่มาปุ๊บแล้วก็เฮ้ยเขาต่อแถว
อืม
ต่อแถวยาวไปถึงนอกห้างแล้วผมก็โอ้โหสุดยอดเราเราภาคภูมิใจดีใจครับ ที่ได้มีโอกาสได้ได้เป็นส่วนหนึ่งครับผม แล้วก็ดีใจที่มาจากบ้านนี้แหมดีใจที่มาจากบ้านนี้ครับผม
รุ่นหนึ่งเลย
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งอย่าพูดรุ่น
อยู่ตลอดไปคนนี้
<laughs> พูดรุ่นสิพูดรุ่นโอเค
รุ่นหนึ่งและรุ่นสุดท้าย
รุ่นหนึ่ง
แล้วไข่มุกล่ะจ๊ะ
ก็ตื่นเต้นมากพอเห็นแบบว่าแถวยาวขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เชื่อว่าปีนี้ต้องสนุกแน่ๆ มีอะไรให้เซอร์ไพรส์แน่นอน แล้วหนูก็รอดูทุกคนนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้ทำให้เต็มที่นะคะ ทุกคน
เฮ้ยแต่หลายคนตื่นเต้นนะเธอแบบว่าต้องเข้าแถวบรรยากาศนี้เราเคยผ่านมาแล้วด้วย
ค่ะ
เรามีการแบบเขาเรียกนะเออ ย้อนย้อนวันวาน
ย้อนวัย
ย้อนเหรอ ตอนตอนหนูอะซีซั่นที่สี่ใช่ไหมคะตอนนั้นไปนั่งอยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ก็คนเยอะมากๆเหมือนกันใส่ชุดนักศึกษาไปเลยตอนนั้นก็เป็นตู้เหมือนกันค่ะ
เออ
แต่เป็นห้องแล้วก็มีมีคนอยู่ด้านหลังแบบกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ร้องเพลง ได้ร้องหลายเพลงอยู่ตอนนั้น แต่แต่ข้างหน้าร้องสามคำหนู
เออ
แต่อันเนี้ยดีนะคะ เพราะว่าได้ถึงหนึ่งนาที
ใช่
มีโอกาสได้ร้องหนึ่งนาที
อา
ก็อยากให้ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ อยากให้ทำให้เต็มที่ค่ะ
อ่าฝั่งนู้นบ้างค่ะ อ่ะ
ค่ะก็ก็จริงๆก็ตื่นเต้นค่ะแบบมาเห็นบรรยากาศหนูว่าทุกคนก็คงคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะเป็นบรรยากาศที่ทุกคนคิดถึงแหละแบบมาต่อคิวมาแบบออดิชั่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนูก็เป็นปีที่สี่เหมือนไข่มุกนะคะของหนูเป็นที่เชียงใหม่ก็มาต่อคิวแบบนี้เหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่หนูไม่มีตู้เป็นแบบอยู่ในห้องโรงแรมใช่ค่ะมีม่านกั้นหนูว่าอันเนี้ยแอบยากเพราะว่าตื่นเต้นกว่า ตอนที่เราอยู่ในในห้องแล้วเรารู้ว่ามีคนอยู่ข้างหลังม่านอะเรายังรู้สึกว่าอุ๊ยเดี๋ยวมี interaction มีคุยกันได้ แต่อันเนี้ยสำหรับหนูหนูว่าปีนี้แอบหินแอบโหดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนที่มามีความสามารถแล้วก็เก่งกันทุกคนอยู่แล้วค่ะ เชื่อว่าทุกคนจะทำได้แค่ใช้หนึ่งนาทีนั้นให้เป็นหนึ่งนาทีที่มีค่าที่สุดค่ะ
อาฮูโตเลย
ของฮูโตนะคะคือฮูโตเนี่ยเรียกว่าน้องเล็กสุดเลย เพราะว่าฮูโตมาจาก
The Voice Kids
The Voice Kids ตั้งแต่ซีซั่นห้าเลยออดิชั่นตอนนั้นก็คือแบบก็หลังหลังม่านเป็นตู้ดำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าได้เราได้ออนไลน์กันก่อน ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าโหดน้อยกว่าปัจจุบันเนี้ยที่แบบเรามากันหน้างานแล้วบางคนโตได้ยินมาว่ามากันตั้งแต่แบบตีสามเลย แล้วก็คิวหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบก็ยังมีอีกละอีกสามวันหนูว่าขอให้ทุกคนแบบว่าพึ่งความกล้าตัวเองแล้วก็มากันค่ะสนุกแน่นอนแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
แล้วอย่างปีนี้การตัดสินมันจะแบบ ดุเดือดขนาดไหนคะ
ถามว่าคิดว่ามั่นใจนะคะว่าเด็กๆสมัยเนี้ยผ่านมากัน สี่ห้า ปีเนาะน้องๆคงเก็บกันมาเยอะแล้วไม่อั้นกันมาเยอะจริงๆ ถึงมาว่าปีนี้คิดว่าเดือดแน่ๆเดือดไม่แพ้กับรุ่นพี่เลยเอาจริงๆนะคะ
เห็นแบบ บรรยากาศแล้วเห็นแบบหลายๆภาพที่เราแบบว่าไปเหมือนเขาเรียกว่าออดิชั่นมาแล้วอย่างเงี้ย คิดว่ากรรมการเขาคงแบบว่า
หนักใจแน่นอนมั่นใจมั่นใจแน่นอนยังไม่ต้องถึงกรรมการค่ะ
ทำงานหนักไหมอ่ะ
ตอน scouting เนี่ยก็ก็เรียกว่าหนักหน่วงแน่ๆเลย เพราะว่าเรามีทีม scout เกือบ ยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็อย่างที่เก่งบอกแหละว่าสมัยก่อนเนี่ยพอเราต่อคิวกันยาวๆเนี่ยแล้วมาได้ลองแค่ ห้า วิ สาม วิ เป็นเพราะว่าเรื่องจากคนมันเยอะจริงๆ แล้วเราต้องการให้แบบทุกคนได้มีโอกาสนะคะ แต่อันเนี้ยที่เราคิดขึ้นมาเรื่องเป็นตู้เนี่ยเพื่อความที่แบบว่าพอปีใหม่เนาะศักราชใหม่ เราก็เลยอยากได้อะไรที่แบบใหม่ๆมองถึงว่าเป็นตู้มองแรกแบบเป็น
ครับ
photo booth ด้วยซ้ำเดี๋ยวเรามีถ่าย เอ อาร์ ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนไป ลองถ่ายภาพดูเป็น เอ อาร์ ของ แอล แอนด์ อี Beyond เป็นภาพที่แบบคุณเหมือนว่าคุณอยู่บนเวที
อ่ะ อ่า
เอ่อ The Voice เลย อยากให้ไปลองถ่ายกันด้วยวันนี้เรามีเอาเทคโนโลยีมาด้วย เพราะว่าปีนี้ในรายการ Production เราก็จะมีระบบ เอ อาร์ เหมือนกันในจริงๆสิบปีแล้วต้องมีอะไรทันสมัยหน่อย
เฮ้ย โอ้ยจ๋า อีจ๋า เออ
เรายังเก่าอยู่
ประมาณนี้ค่ะ ไงอยากให้ฝากติดตามด้วยนะคะ
เออ
อ่ะขอตัวแทนสักหนึ่งคนได้ไหมแบบส่งกำลังใจให้น้องๆ
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
หน่อย
พี่ใหญ่เลย
สุดเลยละกัน
โค้งสุดท้ายแล้ว
โอ้
พี่ใหญ่
โค้งสุดท้ายแล้วพี่ใหญ่
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆทุกๆความฝันครับทุกๆเสียงครับแล้วก็ The Voice เป็นเวทีที่เอ่อเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนได้แสดงศักยภาพจริงๆนะครับดังนั้นอยากให้ทุกคนบริหารโอกาสตัวเองให้อย่างเต็มที่ครับแล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีเมืองไทยยังไม่สิ้นคนมีเสียงดีครับผมอ่า
เย้
ดีไหมฮะ
ดีค่ะ เลิศเลิศ
โอเคโอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ